สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ครูฝ้ายขออนุญาตมานำเสนอ นวัตกรรมทางการศึกษา เรื่องเลขร้อยแปด MATH Battle ซึ่งครูฝ้ายได้คิดค้นและจัดทำขึ้น เป็นสื่อประกอบการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ เพื่อแก้ปัญหาการคิดคำนวณของเด็กๆ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และเพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ความสนใจของนักเรียนต่อวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เรามารับชมกันเลยนะคะว่าเลขร้อยแปด MATH Battle มีกติกาการเล่นอย่างไร มาดูเลยค่ะ ในกล่องนี้นะคะ เปิดออกมาเด็กๆก็จะเห็นว่ามันจะมี นี่เลยค่ะ นี่คือตารางเลขร้อยแปดนะคะ ซึ่งมีเลขทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ตัว มีส่วนของการ choose choose ตัวเลขก็คือการเลือก หนึ่งถึงสิบสอง อันนี้เป็นส่วนของการติดสกอร์ติดคะแนนนะคะ ด้านล่างนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นกติกาที่ครูฝ้ายได้เรียงลำดับไว้ให้เด็กๆเผื่อลืมนะคะ ในขณะที่เล่นค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระปุกเบี้ยของทีม A และทีม B ค่ะ และตรงที่เป็นใสๆแบบนี้นะคะ เป็นโดมเขย่านะคะ เป็นเครื่องหมายบวกและคูณค่ะ ไว้เลือก ปกติแล้วเนี่ยเลขร้อยแปด MATH Battle ครูฝ้ายจะเน้นการคูณ แต่ถ้าช่องที่เหลือๆอย่างนี้ เราจะสามารถเปลี่ยนกติกาโดยเป็นการบวกได้ด้วยค่ะ อันนี้จะเก็บไว้ก่อนนะคะ จะใช้เฉพาะกิจค่ะ กติกาการเล่นคือ หนึ่ง ให้นักเรียนแบ่งเป็น สอง ทีม ทีม A และทีม B ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ คือเป่ายิงฉุบกัน โดยที่ฝ่ายชนะจะได้ choose ก่อน การ choose ก็คือการเลือกตัวเลขตรงนี้นะคะ โดยที่แป้น choose ครูฝ้ายจะติดคลิปสามเหลี่ยม A และ B ไว้แบบนี้นะคะ แป้น choose สามารถเลื่อนได้ เพราะว่าครูฝ้ายใช้เป็นคลิปที่ติดลงไปตรงนี้ได้นะคะไว้อยู่ที่หนึ่งก่อนเนาะ ทีม A กับทีม B ทีม A สีชมพู ทีม B สีฟ้าค่ะ ทีมไหนที่เป่ายิงฉุบกันแล้วชนะจะได้เลือกตัวเลขก่อน เลือกตัวเลขอะไรก็ได้ขึ้นมาหนึ่งตัวค่ะ ตัวอย่างเช่นอาจจะเลือกเลขสองนะคะ ทีม A ก็เลือกเลขสอง แล้วก็เอาเบี้ยทีม A ไปติดไว้ที่แป้นเลขสองแบบนี้เลย นี่ นี่คือวิธีการของขั้นตอนนี้นะคะ ทีมถัดมาก็จะเลื่อนต่อ โดยเลือกเลขไหนก็ได้นะคะ ตัวอย่างเช่นครูฝ้ายขอเลือกให้ทีม B เล่นเป็นเลือกเลขเจ็ดนะคะ แล้วนำเลขเจ็ดที่เราเลือกไปคูณกับตัวเลขที่ทีมก่อนหน้านั้นเลือก ก็คือเลขสอง เจ็ดคูณสองได้เท่าไหร่คะ สิบสี่ ทีม B ก็ต้องเอาเบี้ยแม่เหล็กนะคะ ของทีม B สีฟ้าเนี่ยไปติดที่ช่อง สิบสี่ ค่ะ แบบนี้ วาง ก็จะผลัดกันเล่นนะคะ เป็นการ battle กัน ซึ่งขณะที่เล่นเนี่ย เราก็ต้องวางแผนด้วยว่าเราจะพยายามให้ สีของตัวเองต่อครบสี่ช่องให้ได้ และต้องกันสีของทีมอื่นด้วยไม่ให้เขาครบสี่ช่องนะคะ จะต้องใช้การวางแผนแล้วก็ทั้งการที่คิดคำนวณให้ถูกต้องด้วยนะคะ แบบนี้ผลัดกันเล่นไปมาค่ะ ถ้าทีมไหนที่สามารถวางเบี้ยครบสี่ช่องติดกันแล้ว ตัวอย่างเช่นครูฝ้ายขอให้เป็นทีมสีฟ้าเนาะ ถ้าสมมุติว่าทีมสีฟ้าวางเบี้ยติดกันสี่ช่องแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นในลักษณะแนวนอน แนวตั้ง หรืออาจจะเป็นแบบจัตุรัสแบบนี้นะคะ ซึ่งปกติแล้วเวลาเราเล่นกันเนี่ย เราก็จะเห็นว่าตัวเบี้ยของทั้งสองทีมจะเท่าๆกัน อันนี้ครูฝ้ายยกตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ถ้าทีมไหนที่ต่อเนื่องกันแบบนี้แล้ว ก็จะเรียกว่าได้แต้ม เอาไปติดที่สกอร์ค่ะ สกอร์ก็จะเป็นแถบแม่เหล็กเหมือนกัน ติดไว้เลย นี่คือทีม B ได้ไปแล้วหนึ่งแต้มแบบนี้นะคะ เมื่อได้แล้วให้เราทำการเคลียร์นะคะ เคลียร์ช่องที่เกิดการเป็นแต้มขึ้นมา เคลียร์ออก เพื่อให้ช่องเมื่อสักครู่นี้สามารถใช้ได้เรื่อยๆนะคะ แบบนี้เนาะ ผลัดกันเล่นต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ภายใน แปดถึงสิบสอง นาที ถ้าทีมไหนที่สามารถทำสกอร์ได้สูงกว่ากัน หนึ่งแต้ม สองแต้ม สามแต้มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทีมไหนที่ได้สูงกว่า ทีมนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะค่ะสำหรับโดมเขย่านะคะ แบบนี้เขย่าเครื่องหมาย จะใช้ในกรณีที่เราไม่สามารถวางเลขที่เป็นการคูณได้แล้ว เราก็เปลี่ยนกติกากันได้ว่า เราจะลองมาสุ่มว่าจะมีเครื่องหมายบวกไหม เราก็สามารถลองใหม่ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะะ สมมุติว่าเล่นไป มาวางที่หนึ่งก่อน เล่นไปเรื่อยๆ อยากเปลี่ยนโหมดเป็นการบวก ทีม A ก็เลือกตัวเลขนะคะ สมมุติว่าเลือกห้า ห้า ลองดูซิว่าจะได้บวกไหม เป็นแบบนี้นี่คือได้บวกนะคะ ห้าบวกกับหนึ่งที่ B เลือกเมื่อกี้ก็จะได้เป็นหก วางเบี้ยไว้ที่เลขหกแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะทีม B เลือกต่อนะคะ อยากดักเขาไม่ให้สีชมพูต่อเนื่องได้ ก็อยากเลือกเลขเจ็ด ก็ต้องเอาไปบวกกับอะไรคะ ห้าบวกกับอะไรได้เจ็ด บวกกับสองนะคะ ได้เจ็ด ทีม B ก็ไปวางไว้ที่เจ็ด แบบนี้ แล้วผลัดกันเล่นไปเรื่อยๆค่ะ ทีม A ก็อยากได้ตรงนี้เพื่อให้มันต่อเนื่องสามนะคะ ทีม A สองบวกสามก็เป็นห้าแบบนี้ ทีม B เนื่องจากเขาวางนี้ไปแล้ว เพื่อไม่ให้เขาวางเลขสี่ได้ ตัวทีม A เนี่ยเขาเลือกสาม B ก็ควรจะต้องเลือกเลขที่ดักไม่ให้เขาเล่นได้ต่อเนื่องก็คือการเลื่อนไปที่เลขหนึ่ง เพื่อให้หนึ่งบวกกับสามได้เป็น สี่ ทีม B ก็วางไว้ที่สี่ไม่อย่างนั้นถ้าสมมติว่าทีม B ไม่เลือกหนึ่งไปเลือกตัวอื่นนะคะก็จะไปวางเบี้ยที่ตัวอื่น แล้วก็ทีม A ก็มีโอกาสที่จะวางสีชมพูที่เลขสี่ได้เขาก็มีโอกาสที่จะต่อเนื่องไปสี่ตัวได้นะคะดังนั้นเราก็จะต้องผลัดกันเล่นผลัดกันเล่นไม่พอจะต้องวางแผนด้วยว่าตัวเองจะทำยังไงให้ตัวเองครบสี่ตัวและจะทำยังไงให้เพื่อน เอ่อได้สี่ตัวช้ากว่าเราเล่นกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ อย่าลืมติดสกอร์ด้วยนะคะเด็กๆลองฝึกเล่นบ่อยๆนะคะครูฝ้ายก็จะ ให้ยืมสื่อนวัตกรรมของครูฝ้ายในคาบเรียนคณิตศาสตร์ได้ด้วยนะคะสามารถมายืมเล่นกันได้นะคะ